สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกท่านที่เป็นแฟนๆในช่องของ Smile Payakorn และสวัสดีท่านใหม่ๆที่เพิ่งจะเข้ามารับชมรับฟังกันด้วยนะคะ คลิปวิดีโอนี้ค่ะเป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงวันที่ สิบห้า ถึง สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะ เป็นการพยากรณ์ดวงชะตาในช่วงครึ่งเดือนหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้นะคะใครที่ทราบลัคนาราศีเกิดของตัวเองแล้ว ก็สามารถรับชมตามลัคนาราศีเกิดได้เลย และถ้าหากท่านใดยังไม่ได้ทราบ ก็สามารถเช็คจากวันและเดือนที่เกิดก่อนได้นะคะ คลิปนี้เป็นคำพยากรณ์ดวงชะตาของผู้ที่เกิดในลัคนาราศีมังกรค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ระยะปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด นั้น ดวงชะตาของคุณถือว่ามีความมั่นคงทางด้านการเงินเป็นอย่างมาก เพราะในระยะนี้ดาวหลายดวงได้ทำการโคจรมาอยู่ที่ราศีกุม มาอยู่ในเรือนกดุมภะของดวงชะตาดาวพระพฤหัสบดีซึ่งถือว่าเป็นดาวศุภเคราะห์ใหญ่ ก็ยังทำการโคจรอยู่ในเรือนพันธุ อยู่ในเรือนที่สี่ ได้ตำแหน่งเป็นปทุมเกณฑ์ และเป็นราชาโชคอยู่ด้วย ตรงนี้ถือว่าดาวพระพฤหัสคุ้มครองดวงชะตาได้เป็นอย่างดีค่ะ ในระยะปักหลังของเดือนกุมภาพันธ์นี้อยากจะให้ชาวลัคนาราศีมังกรนำประโยชน์จากดวงดาวที่ได้โคจรไปรวมตัวกันอยู่ในเรือนกดุมภะ ได้แก่ดาวพระอาทิตย์ ดาวพระพุธดาวพระเสาร์ รวมไปถึงการมาของดาวพระศุกร์และดาวพระอังคาร ที่มาทับเนื้อทับตัวคุณ ไปใช้ให้เกิดประโยชน์สูงสุด ไปผลักดันชะตาชีวิตของตัวคุณเองนะคะ ซึ่งชาวลัคนาราศีมังกรในระยะวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์นี้ ก็จะมีเรื่องของโชคลาภจากการริเริ่มทำสิ่งใหม่ จะมีเรื่องของการเงินเข้ามาอย่างชัดเจนชาวลัคนาราศีมังกรจะมีการคิดวิธีหรือหาหนทางในการหาเงินได้มากขึ้นค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะมีการหมุนเงินที่คล่องตัว การเงินจะขยับจะเคลื่อนไหวดีมาก การติดต่อเกี่ยวกับเรื่องของผลประโยชน์จะมีความสำเร็จและราบรื่น รวมไปถึงชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ต้องจัดการเอกสารทางการเงิน ก็จะเกิดความสำเร็จดีเลยทีเดียวค่ะ ดาวพระอังคารซึ่งเป็นดาวเจ้าเรือนลาภะเป็นดาวเจ้าเรือนโชคลาภใหญ่ โคจรมาทับเนื้อทับตัวของชาวลัคนาราศีมังกร ในระยะนี้คุณจะหยิบจับทำอะไร มันจะเกิดความสำเร็จและมีเกณฑ์ที่จะราบรื่น อุปสรรคปัญหามีเข้ามาค่ะ แต่ว่ามันน้อย คุณจะสามารถจัดการกับอุปสรรคปัญหาเหล่านั้นได้เป็นอย่างดี ตัวคุณจะอยู่เหนือปัญหา ตัวคุณจะใหญ่กว่าปัญหา คุณเลยมองว่าปัญหาที่เข้ามาก็เป็นเพียงเรื่องจุกจิก เรื่องเล็กน้อยเท่านั้นค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรจะได้จัดการกับเงินจำนวนมาก จะได้บริหารเงินก้อนโตค่ะ หากคุณอยู่ในวงการสายงานที่ทำเกี่ยวข้องกับการเงินการบัญชี คุณอาจจะเห็นเม็ดเงินสะพัด และในช่วงนี้คุณอาจจะมีการจัดสรรปันส่วนเกี่ยวกับการเงินขององค์กรคุณ มีเกณฑ์ที่จะใช้เงินไปในส่วนต่างๆ และก่อเกิดผลประโยชน์ได้มากเลยทีเดียวค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคนหลายๆท่าน ก็มีโอกาสที่จะได้จัดสรรเกี่ยวกับทรัพย์สิน บ้าน รถ ที่ดิน หรือมีเกณฑ์ใช้บ้าน ใช้สถานที่อยู่อาศัย เป็นที่ทำมาหากิน บางคนใช้บ้าน ใช้รถ มาค้ำประกัน เพื่อที่จะได้กู้ขอสินเชื่อจากธนาคาร หรือบริษัทหลักทรัพย์ต่างๆด้วยนั่นเองนะคะ ในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ต้องการจะกู้ ก็มีโอกาสกู้ได้กู้ผ่านค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่กำลังหางานใหม่ กำลังเสาะแสวงหาอาชีพเสริม ระยะนี้เหมาะมากเลยทีเดียวนะคะ เพราะดาวพระศุกร์ซึ่งถือเป็นดาวเจ้าเรือนกัมมะ ดาวเจ้าเรือนปุตตะของคุณ โคจรมาทับเนื้อทับตัวค่ะ แต่หากชาวลัคนาราศีมังกรท่านใด ไม่ได้มองหาอาชีพเสริม คุณก็ต้องพยายามปรับหรือแก้ไข รวมไปถึงใส่ไอเดียไปกับการทำงาน ให้มันมีความแตกต่างไปจากเดิมนะคะ ก็จะมีมุมที่ส่งผลดีได้เช่นเดียวกัน ในระยะนี้ชาวลัคนาราศีมังกร ถ้าได้ทำงานเกี่ยวข้องกับเทคโนโลยี เกี่ยวข้องกับความทันสมัย หรือเกี่ยวข้องกับสื่อออนไลน์ สื่อโซเชียลมีเดีย จะมีมุมของความก้าวหน้าเข้ามาค่ะ และชาวมังกรจะมีโชคมีลาภจากการติดต่อ การประสานงาน การพูด การเจรจา ในระยะนี้นะคะ ชาวลัคนาราศีมังกรต้องพยายามพูดจาดีค่ะ พยายามวางตัวให้เหมาะสม คุณจะเป็นที่รักที่เมตตาที่เอ็นดูของผู้พบเห็น กิจกรรมต่างๆที่เกี่ยวข้องกับกิจกรรมเยาวชน กิจกรรมวัยรุ่น หรือกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการศึกษา และกิจกรรมที่ส่งผลในแง่มุมของความสนุกสนาน จะให้ลาภผลที่ดีต่อชาวมังกรค่ะ ระยะนี้ตั้งแต่ สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ดาวพระเกตได้ทำการโคจรยกย้ายมาอยู่ที่ราศีมีน มาอยู่ในเรือนสหัชชะของดวงชะตา ดาวพระเกตโคจรมาเจอกันกับดาวพระราหู ซึ่งดาวพระราหูนั้นสถิตอยู่ในเรือนสหัชชะก่อนหน้านี้อยู่แล้ว ในจังหวะนี้จะส่งผลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร มีเกณฑ์ที่จะได้เจอสังคมใหม่ๆ มีเกณฑ์ที่จะต้องติดต่อกับผู้คนจำนวนมากขึ้น มีเกณฑ์ที่คุณจะได้เจอกับคนมากหน้าหลายตา ซึ่งคนเหล่านั้นอาจจะถูกจริตคุณบ้าง ไม่ถูกจริตคุณบ้าง คุณต้องรู้จักการวางตัวให้เหมาะสมนะคะและที่สำคัญเมื่อดาวพระเกตโคจรมากระตุ้นในเรือนสหัชชะ การทำธุรกิจซื้อมาขายไป การติดต่อเจรจา การสื่อสาร การขีด การเขียน การพูด การอ่าน จะลงตัวและราบรื่นค่ะ รวมไปถึงจะมีเกณฑ์ที่คุณได้เดินทางไกลบ่อยๆ อาจจะเป็นการเดินทางระยะใกล้แต่บ่อยมากขึ้น หรือมีโอกาสได้เดินทางไกลเลยก็เป็นไปได้ ช่วงนี้จะมีคนอุปถัมภ์ค้ำจุน มอบโอกาสดีๆให้กับคุณค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ถ้าเรามองในแง่ของความรักความใคร่ ความรักความสัมพันธ์ ในช่วงที่ดาวพระศุกร์และดาวพระอังคาร โคจรมาทับเนื้อทับตัวคุณในครั้งนี้ จะส่งผลทำให้คุณมีความอยากได้อยากมี มีความรู้สึกอยากจะอยู่ใกล้ชิดกับคนรัก มีความอยากเจอกับคนรัก หรือมีเกณฑ์ที่ตัวคุณและคนรักได้มีกิจกรรมทำร่วมกันบ่อยมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการปรึกษาหารือในด้านการงาน เรื่องส่วนตัว การวางแผนอนาคต หรือแม้แต่กระทั่งได้ท่องเที่ยว และบางคนก็วางแผนมีบุตรมีลูก เป็นจังหวะที่เหมาะเลยทีเดียวค่ะ และชาวลัคนาราศีมังกรอาจจะต้องพึงระมัดระวังสักหน่อย เพราะช่วงที่ดาวพระศุกร์ซึ่งเป็นดาวแห่งกิเลสสมบัติ โคจรมาร่วมกันกับดาวพระอังคารดาวคู่มิตรแบบนี้ อาจจะมีผลที่ทำให้คุณเกิดความอ่อนไหว ด้วยความมีเสน่ห์ของคุณ ด้วยความที่คุณนั้นสามารถดึงดูดเพศตรงข้ามได้ดีมากขึ้น อาจจะทำให้ตัวคุณหรือคู่ของคุณมีความหวั่นไหวในความสัมพันธ์ เมื่อมีบุคคลที่สามเข้ามาใกล้ชิดสนิทสนม จิตใจอาจจะเอ็นเอียงได้ง่ายค่ะและหากชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดที่ยังโสดอยู่ ในระยะนี้เหมาะมากที่จะเปิดใจ จะมีคนใหม่ๆเข้ามา ได้เรียนรู้รักใหม่ เรียนรู้ความสัมพันธ์ครั้งใหม่ อาจจะเป็นคนที่อายุน้อยกว่า หรือคนที่มาจากวงการงานของคุณ คนที่มาจากวงการการเรียนการศึกษาก็เป็นไปได้ค่ะ ชาวลัคนาราศีมังกรคะ ในระยะนี้ดวงชะตาของคุณนับตั้งแต่ สิบหก ไปจนถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ การเงินถือว่าโดดเด่นมาก ชาวมังกรหลายๆคนจะมีโชคมีลาภฟลุกๆ โดยเฉพาะโชคที่มาจากตัวคุณเอง ตัวเลข วันเดือนปีเกิด พศเกิด เลขเบอร์โทรศัพท์ เลขบัตรประจำตัวประชาชน สามารถลองนำมาเสี่ยงดวงเสี่ยงโชคได้เลยนะคะ และชาวลัคนาราศีมังกรนั้น จะเป็นช่วงที่คุณเสาะแสวงหาช่องทางการทำเงินได้ดีค่ะด้วยความที่คุณมีความขยัน มีความอดทน มีความกระตือรือร้น จะส่งอิทธิพลทำให้ชาวลัคนาราศีมังกร เสาะแสวงหาลู่ทางหรือเจอช่องทางใหม่ๆที่คุณถนัด เจอช่องทางที่คุณคาดไม่ถึงในเรื่องของการเงินและรายได้ แต่สิ่งที่คุณจะต้องพึงระมัดระวังคือ หนึ่ง คุณอาจจะเจอกับของเสียของพัง เจอกับของชำรุดเสียหาย พอคุณหาเงินมาได้ ก็อาจจะต้องจ่ายไปกับเรื่องเหล่านี้ สอง ชาวลัคนาราศีมังกร มีเกณฑ์ที่จะมีคนใกล้ตัวเข้ามาขอความช่วยเหลือ มาขอหยิบยืมเงินคุณ หรืออาจจะขอให้คุณยื่นมือไปช่วยเหลือในเรื่องใดเรื่องหนึ่งก็ได้ค่ะ สาม ชาวลัคนาราศีมังกรหลายๆคน เป็นหัวหน้าครอบครัว เป็นเสาหลักของครอบครัว ในระยะนี้ก็อาจจะมีเกณฑ์เกิดรายจ่ายเกี่ยวกับบ้าน เกี่ยวกับสมาชิกภายในบ้าน ไม่ว่าจะเป็นเรื่องการกินการอยู่การใช้ เรื่องสุขภาพ เรื่องการศึกษาและการเดินทาง ทุกอย่างล้วนนำมาซึ่งค่าใช้จ่ายให้แก่ชาวลัคนาราศีมังกรค่ะ หากคุณคิดและทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบแล้ว ปัญหาและอุปสรรคใดๆที่เข้ามาคุณก็ไม่ต้องกังวลใจไปค่ะ เพราะชาวลัคนาราศีมังกรจะมีสติ มีปัญญา มีความสามารถในการจัดการได้อย่างแน่นอน ดวงชะตาของคุณอยู่ในจุดที่เข้มแข็งค่ะ และทั้งหมดทั้งมวลนี้ก็เป็นภาพรวมของดวงชะตาชาวลัคนาราศีมังกร ในช่วงวันที่ สิบหก ถึง ยี่สิบเก้า กุมภาพันธ์ ปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ค่ะชาวลัคนาราศีมังกรท่านใดอยากจะเสริมดวงชะตาของตัวคุณเอง ทำได้ง่ายๆ โดยการทำดี คิดดี พูดดี หมั่นทำบุญทำทาน และหมั่นรู้จักการแบ่งปัน หมั่นสวดมนต์ภาวนา เท่านี้ ดวงชะตาของชาวมังกรก็จะมีความเข้มแข็งเพิ่มมากขึ้นนะคะ หากชาวมังกรท่านใดผ่านเข้ามาฟังคลิปวิดีโอนี้ สมัยก็อยากจะให้คุณพูดคำพูดดีๆกับตัวเอง หรือจะพิมพ์คำพูดดีๆมาใต้คลิปวิดีโอนี้เพื่อเป็นแรงผลักดัน เป็นแรงกระตุ้น และเป็นการบอกให้สิ่งศักดิ์สิทธิ์ เทวดาฟ้าดินได้รับรู้ ว่าคุณจะขอน้อมรับพลังงานดีๆจากดาวทุกดวง ที่มากระตุ้นมาส่งเสริมดวงชะตาของคุณ ให้ประสบพบเจอกับความสำเร็จค่ะ ก็คร่าวๆประมาณนี้สำหรับชาวลัคนาราศีมังกร สมัยก็ต้องขออวยพรอวยชัย ให้ชาวมังกรทุกคนทุกท่าน ประสบพบเจอแต่สิ่งดีๆ เจอกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีค่ะ